ทำไมแผ่นแปะนิโคตินถึงไม่ค่อยจะได้ผลสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย จริงๆ เวลาคนที่ติดบุหรี่อะค่ะ ติดสุดๆเลยคือติดพฤติกรรม คราวนี้การที่เราเอาแค่แผ่นแปะนิโคติน ซึ่งคิดว่าเราติดนิโคตินเลยเอาแผ่นแปะนิโคตินมาแปะเอาไว้ แล้วสุดท้ายเราก็ยังไม่ได้เลิกพฤติกรรมของการที่เราต้องออกไปสูบบุหรี่ทุกครั้งที่เราเครียด ออกไปสูบบุหรี่ทุกครั้งที่เราต้องแบบอิ่มกินอาหารเสร็จใหม่ๆ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยยังทำให้เราอะค่ะไม่ได้ตัดวงจรอุบาทตรงนี้ทิ้งสักที มันก็เลยทำให้แผ่นแปะนิโคตินนะคะมันไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากเลิกบุหรี่จริงๆอะค่ะ สิ่งที่เราควรทำคือเราโฟกัสในการที่เราจะเลิกพฤติกรรมของการที่เราจะสูบบุหรี่ อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ได้ผลมากกว่านะคะ ก็ถ้าใครมีเรื่องราวที่แบบเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่ แล้วไม่รู้ว่าจะหาข้อมูลจากไหนยังไงอะค่ะ สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือเราอาจจะใช้วิธีการ Open Chat กันเข้ามาก็ได้ ก็จะทำให้ได้การรับรับการปรึกษาส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กนะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ